พวกเราไม่ใช่ผักนะเว้ย
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไก่ขุดคุ้ยซุบซิบกับCivCiv สำหรับแขกรับเชิญใน EP นี้บอกเลยว่าเหนือความคาดหมายมากๆ นั่นก็คือคุณเลสนั่นเองครับ ขอให้คุณเลสแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ Lazy Slayer Lazy Lace นะคะ กับหอยแครงสุดเท่จากค่าย Red Zone Project ครับผม
ผมจะขอเข้าสู่คำถามแรกของรายการกันเลยนะครับ ในฐานะที่คุณเลสเนี่ยเป็นต้นกาบหอยแครงการที่ต้องมาอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์แบบเนี้ยคุณเลสมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนบ้างไหมฮะ
ถึงพวกเราจะเป็นต้นไม้แต่ว่าพวกเราขยายอาณาจักรไว้นะคะ ใช่ พวกเราไม่ใช่ผักนะเว้ย
ถ้าต้องนิยามเหล่าแทปปี้หรือก็คือแฟนคลับของคุณเลสเนี่ยออกมาเป็นคำหนึ่งคำคุณเลสจะใช้คำว่าอะไรครับ
จริงๆคำว่า Tappy เนี่ยมาจากคำว่า happy แล้วก็ trap ที่มาจากชื่อของเลสด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่คอยสร้างความสุขให้เลสอะไรเงี้ยเลสก็เลยให้ Trappy มีความ happy อยู่ตลอดเวลา happy
ในอนาคตเนี่ยคุณเลสมีอะไรที่อยากจะทำในฐานะที่เป็น VTuber อยู่บ้างไหมครับ
อยากจะทำโมเดล 3D ค่ะ อยากจะมาเป็นดาว TikToker อยากจะเต้นให้ทุกคนได้ดูกัน
รายการดำเนินมาถึงช่วงคำถามวัดใจกันแล้วนะครับ ซึ่งคำถามของคุณเลสก็คือ ขายอะไรขายแล้วไม่ได้เงินครับ
ขายหัวเราะค่ะ
คำตอบก็คือครับผม
โอเคค่ะ
ต่อจากนี้นะครับจะถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ของรายการแล้วซึ่งคุณเลสพอจะจำชื่อรายการได้หรือเปล่าครับ
ไก่ขุดคุ้ยซุบซิบกับCivCiv
ชัดเจนแจ่มแจ้งมากครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะผมก็อยากจะขอให้คุณเลสเนี่ยฝากอะไรสักอย่างกับผู้ชมที่มาชม EP นี้เอาไว้หน่อยนะครับผม
ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กับหอยแครงสุดเท่จาก Red Zone Project นะครับ Lazy Slayer Lazy Lace นะครับผมยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันที่ช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ของ Lazy Slayer ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ทุกคนเองก็อย่าลืมไปติดตามคุณเลสด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าใครรับเชิญจะเป็นใครก็รอชมกันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ